สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการแปลงใส่ใบตัดปูนสำหรับ DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เริ่มแรกเราก็จะดึงหกเหลี่ยมออกมาจากด้านท้ายนะครับ แล้วก็กดล็อกตัวล็อกใบนะครับ หลังจากล็อกใบเสร็จเรานำหกเหลี่ยมใส่ไปเพื่อขันออกนะครับ อันนี้หมุนไปทางขวานะครับ เพื่อเป็นการถอยน็อตออกมา หลังจากถอยน็อตออกมาได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเลื่อนเปิดตัวกาดนะครับ แล้วยกใบออกมา ก็จะออกมาทั้งแหวนรองแล้วก็ตัวใบนะครับ ตัวนี้ใบที่ผมใช้จะเป็นใบตัดปูนของแบรนด์ DEWALT เลยนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า มิล ด้านในจะมีแหวนสีทองทองในซองซิปล็อกแบบนี้นะครับ แถมมาด้วย เราสามารถนำไปใส่กับตัวใบได้เลยนะครับ ขนาดมันจะพอดีกับใบเลยนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเสมอกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ถ้าใส่ไปแล้วมันนูนขึ้นมาอยู่นิดหน่อยก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เวลาเราขันไปแน่นมันจะกดลงไปพอดี ตัวนี้ผมจะใช้ร่วมกับแหวนแปลง DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ จะมีมาสองขนาด อันนี้จะผลิตโดยบริษัท LiIndustries นะครับ ใส่แหวนแปลงของ LiIndustries ลงไปก่อน แล้วก็นำใบใส่ลงไปสังเกตลูกศรนะครับ จะต้องชี้มาทางด้านหน้าเครื่อง ใส่ใบลงไปนะครับ อันนี้ต้องประคองให้เข้าศูนย์เข้าล็อกของมันพอดีนะครับ หลังจากใส่ใบลงไปแล้วเราก็ใส่แหวนตัวประกับล็อกใบนะครับ หลังจากนั้นใส่น็อตลงไป ขันกับมือหันไปทางซ้ายนะครับ หมุนไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกา จนแน่นประมาณนึงก็กดตัวล็อกใบที่อยู่ด้านล่างแล้วหมุนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นใช้ตัวหกเหลี่ยมที่ติดมากับตัวเครื่อง ขันเพิ่มความแน่น ขันจนแน่นประมาณนึงนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวจะเอาออกยาก ลองใช้มือหมุนดูนะครับ ว่าหมุนได้คล่องปกติไหม คราวนี้ผมจะลองนำแบตมาใส่ดูนะครับ หลังจากที่เราใส่แบตไปแล้ว เครื่องจะต้องทำงานสมบูรณ์ คือเวลาปล่อยมันจะเบรกใบหยุดโดยที่ใบไม่หมุนต่อนะครับ แล้วก็สังเกตดูที่ใบนะครับ ใบจะต้องไม่สั่นไม่สะบัด จากในคลิปจะเห็นว่าใบนิ่งมากนะครับ ตัวนี้ทำให้ไม่เป็นปัญหากับการใช้งานใดๆทั้งสิ้น เป็นการแปลงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเครื่อง DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เพื่อการทำงานที่สมบูรณ์แบบและอเนกประสงค์มากขึ้น ใบตัวนี้จะเป็น ดี เอ็กซ์ สามหนึ่งสองหนึ่ง และแหวนแปลงใบของ LiIndustries นะครับ